สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะท้าวเวสสุวรรณคู่ใหญ่ประทานพรโชคลาภท้าวเวสสุวรรณเขียวแดงคู่ใหญ่สุดประทานพรโชคลาภหนึ่งเดียวในจังหวัด วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหน้าวัดแม่นาเรือตำบลนาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้สร้างรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณเขียวแดงคู่ อยู่เฝ้าสองข้างประตูหน้าวัดแม่นาเรือที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยาโดยมีขนาดความสูง 6 เมตร กว้าง 2 เมตร องค์สีแดงชื่อท้าวเบิกทรัพย์องค์สีเขียวชื่อท้าวสมหวัง ผู้ที่มีศรัทธาจะมากราบไหว้และขอพรท้าวเบิกทรัพย์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองการค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญก้าวหน้าส่วนท้าวสมหวังจะขอให้สมหวังในทุกๆสิ่งที่ต้องการสำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าวหล่อด้วยปูนในท่าปางยืนถือคทาวุธังกระบองวิเศษเป็นอาวุธสวมแหวนแก้วมณีทั้งสององค์และมีเพียงหนึ่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด พระครูปัญญารัตนพิราชตู้หลีเจ้าอาวาสวัดแม่นาเรือกล่าวว่าคนจะมาสร้างท้าวเวสสุวรรณคู่ไว้หน้าประตูของวัดแม่นาเรือได้เห็นแบบอย่างมาจากหนังสือและถือว่าเป็นเจ้าพญาผีที่คุ้มครองวัดและชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขจึงสร้างไว้หน้าประตูทางเข้าวัดโดยสร้างสององค์ องค์หนึ่งลงด้วยสีเขียวตั้งไว้ทางทิศใต้อีกองค์ลงด้วยสีแดงตั้งไว้ทางทิศเหนือมีขนาดสูง 6 เมตรกว้าง 2 เมตรหล่อด้วยปูนปั้นในท่าปางยืนถือคทาวุฒิทังกระบองวิเศษเป็นอาวุธสวมแหวนแก้วมณีทั้งสององค์สำหรับการสร้างท้าวเวสสุวรรณมาติดตั้งไว้หน้าประตูของวัดเพื่อเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของตำบลแม่นาเรือและเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองวัดและชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นวัดเดียวของจังหวัดพะเยาที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ